เท่าที่สังเกตมาลูกค้าที่มีปัญหานะคะที่มา ดูแลให้ปูเป้ดูแลนวดหรือว่าทำทรีทเมนต์ต่างๆ ส่วนใหญ่ที่ได้คุยกันก็ จะมีปัญหาเรื่องเครียด เพราะ เป็นครูบ้างเป็นตำรวจบ้างนะคะก็ไม่ค่อยได้พักผ่อนสมองแล้วก็ความคิดนั่นเอง ก็อยากจะชวนทุกคนนะคะว่าคุณมีงานทำที่ไม่ต้องใช้สมองเยอะคุณก็ถือว่า ก็โชคดีต้องขอบคุณงานที่เราได้ทำเพราะว่าการที่เราทำงานกับมือก็ไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนโง่หรือเราขาดแคลนแต่กลับกันเราเป็นคนที่มีคุณภาพเราไปสร้างคุณค่าให้กับผู้คนได้ งานนวดงานทำความสะอาด หรืองานในครัวสิ่งเหล่านี้เราต้องใช้แรงเราต้องใช้กำลังนะคะ และก็ทำให้ตื่นรู้ ลึกขึ้นไปอีกเพราะว่าได้เห็นผู้คนเขาไม่มีความสุขเราก็ได้แต่ ช่วยนะคะรับฟังแล้วก็ เป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับเขาได้นอกจากจะได้รับบริการที่ดีและได้รับคำ พูดที่ดีคนเราบางครั้งก็ไม่ได้ต้องการคำแนะนำเสมอไปหรอก เขาแค่ต้องการใครสักคนหนึ่งที่รับฟังเขาได้ หากเรา ยังมีกำลังมีพลังใจอยู่ขณะนี้เราแข็งแรงและเรา สามารถแบ่งปันได้ก็ถือว่าเราได้ทำบุญอย่างหนึ่งให้กับผู้คน รอบข้างที่ เข้ามาหาเราแล้วก็รู้จักเราก็ถือว่าสร้างกุศลให้กับตัวเองไปในทุกๆวัน กุศลส่งผลให้เรา มีความสุขสงบในจิตใจนั่นเอง ถ้าเรามองดูดีๆโลกใบนี้ยังมีคนที่เป็นทุกข์อีกเยอะนะคะ หากใครที่ค้นพบตัวเองเติบโตทางจิตวิญญาณได้ เราสามารถแบ่งปันสิ่งเหล่านี้ให้กับเขาได้นะคะวันนี้ก็ ลูกค้าก็ถามเธอ พ้นมาจากความทุกข์ความโศกเศร้าเสียใจนั้นได้อย่างไรปูเป้ก็บอกว่าค้นพบด้วยตัวเองนั่นก็คือการที่เราเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วก็กลับมารักตัวเองเพราะเมื่อก่อน เป็นคนที่กลัวไม่มั่นใจแล้วก็คิดว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรกับเราแล้วก็เป็นคนที่ น้อยใจตัวเองคิดลบบ้าง สิ่งเหล่านี้มันก็สอนเราให้เราเติบโต การที่เราจะเติบโตทางจิตวิญญาณได้เราก็ต้องผ่านอุปสรรคผ่านความทุกข์ผ่านความ ลำบากมามากพอ พอถึงจุดนั้นเราก็จะรู้ว่าเราเหนื่อยเราก็ไม่อยากจะคิดมากต่อไปแล้ว หลังจากนั้นชีวิตมันดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างก็โอเค ชีวิตสดใสแล้วก็สมองก็โล่งปัญญาก็เกิด ไม่ค่อยมีเรื่องอะไรให้หนักใจอีกต่อไป เพราะว่าเรามีวิธีจัดการกับเรื่องลบๆ เรามีวิธีการที่จะนำสิ่งที่ไม่เป็นผลประโยชน์ต่อเรา ออกไปจากชีวิตของเราก็ฝากทุกคนให้รักตัวเองมากๆ แล้วก็ แบ่งปันความสุขให้กับผู้คน เราไม่ได้ไปวัดทุกวัน เราไม่ได้ไปสร้างโบสถ์สร้างอะไรสร้างวิหาร แต่เราสามารถสร้างสิ่งดีๆกำลังใจคำพูดดีๆ แล้วก็รอยยิ้ม และ ที่ปรึกษาที่ดีให้กับผู้คนได้สิ่งนี้เราก็สร้างบุญให้กับตัวเองได้เช่นเดียวกันก็ฝากไว้ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ